มืดแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีเด้อสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาวรถบรรทุกทุกคนนะวันนี้นอกเรื่องนิดนึง ไปไหนวะเนี่ย
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชานุเคราะห์
ไป สะพานใหม่
สะพานใหม่สะพานใหม่ที่ไหน วันนี้พาเพื่อนๆมา ตลาดอ่างศิลานะครับมาซื้อของไปขายนะเพราะว่านอกเรื่องรถบรรทุกนะวันนี้ คือไม่มีงานวิ่งมาเป็น10 วันแล้วทุกคนนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับของฝาก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประชานุ
ที่ไหนตลาดอ่างศิลาเนาะ ตลาดอ่างศิลานะครับก็คือมาซื้อ ของไปขายหน้าร้านกาแฟนั่นแหละนะครับทุกคน
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้า
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาตลอนวันนี้
กอย 5 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพกอย5
มากับสี่ภรรยานะครับ ก็คงจะแวะกันหลายที่นะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากแล้วกันนะครับทุกคน
500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยที่ซอยเสร็จ
ก็เว้นเรื่องรถบรรทุกกันบ้างเนาะน่าจะเบื่อกันแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวเลาะๆดูของดีกว่า
500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย3 สะพาน
ไป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้อยู่ตลาดอ่างศิลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าแล้วกันนะครับทุกคน เพิ่งมาถึงอยู่ เมื่อกี้นะครับผม อันนี้คืออยู่ริมทะเลเลยนะ มีของฝากนะครับตอนนี้ผมมาดูของฝากนะครับ เอาถือกุญแจด้วยเธอ เดี๋ยวเราไล่จากข้างหน้าไปเลยเนาะ คือรถจอดอยู่ทางนู้นนะครับนู่นนะครับรถจอดอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวเราไล่จากทางนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน พาเจแนนเข้ามา เซอร์เวย์นะครับ ขายทุกอย่างนะครับยกเว้นผัวนะครับผม
อะไรนะ3 ถุง 100เดียวค่ะ รวมได้นะจ๊ะเนี่ยในนี้มีอีกเนี่ย
รวมได้ค่ะ พี่หนู ลดได้ไหมอ่ะหรือว่า
ขนม
3 อาจารย์แต่หนูจะเอาเยอะอะเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่จะลองเอาไปขายดู
เอาแค่30ก็ได้
อ่ะท่านผู้ชม เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ลืมบันทึก <laughs> คุยกันเดียวมาตั้งนานนะครับ อันนี้คือล็อกสุดท้ายแล้วนะทุกคนเนาะ ล็อกสุดท้ายละ คือมันมีล็อกฝั่งนู้นนะครับ คือเดินมาแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่บันทึกให้นะครับเมื่อกี้ ก็เอาดูแค่นี้แล้วกันนะครับเขาไปหลายที่นะครับทุกคน ของฝากนะครับปลาอินทรี
น้อง
ปลาทูห่อนก็มีนะครับ อาหารทะเลแห้งนะครับ
พี่จำหนูได้เปล่า
อ๋อที่เอาไปขาย
ใช่ใช่ใช่ อ้าวเหรอ หนูคุยไลน์กับใครไม่รู้อ่ะ เหรอ แอบมองหนูคุยกันได้
คือชุดก่อนเรามาซื้อขนุนนะครับขนุนทอดขนุนอบกรอบนะครับร้านนี้นะครับคือถูกเนาะ นี่นะครับร้านเพชรเศรษฐีนะครับ
ใช่โอเค พอดีมาเที่ยวไงก็เลยมาเอง
ท่านผู้ชมนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ รู้สึกจะหลายอย่างมากเลยนะครับก็มองไม่เห็นนะครับเนาะ อันนี้คือของที่จะเอาไป ขายนะครับผมขายล้วนๆเลยนะครับ หมดไปกี่บาทก็ไม่รู้นะครับ มัวแต่รีวิวร้านอยู่นะเมื่อกี้ ฝนก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะนะครับ ก็ว่าจะ ไปไหนต่อเดี๋ยวยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า คุณแนนเขายังไม่มาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ริมทะเลนะครับผม เราพาไปดู ริมทะเล แรกๆนะครับภาพมันจะมัวนิดนึงนะครับทุกคน คือลืมเช็ดหน้าเลนนะครับพอไปถ่ายปุ๊บมันก็ออกมัวๆเหมือนกับ มันมีฝ้านะครับ แปลกครับไม่มีไฟนะครับตรงนี้ นี่นะครับอันนี้คือริมทะเลนะครับ ตรงนู้นก็เป็นตลาดนะทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นนะครับก็เป็นตลาด คือที่เดิมของเขาคืออยู่ตรงนู้นนะครับแต่ทีนี้ ตรงทะเลสดอ่ะเขาย้ายมาตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ผิดแผนนะครับทุกคนเมื่อกี้ไปตลาดสดนะครับปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เลยต้องมาบางแสนนะครับ ดูสภาพบางแสนณเวลานี้นะครับทุกคน โล่งไหม <laughs> โคตรโล่งนะครับ คือมัน น่าจะเงียบเหงามาพักใหญ่แล้วตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ เนาะอันนี้ก็ ร่างกายต้องการทะเลนะครับ สักหน่อย คือได้มาเฉียด เวลาไม่ได้ก็ช่างมันนะครับผม นะเดี๋ยวเราเดินไปดูคลื่นนี่แรงไหม ฝนมันลงเม็ดด้วยนะทุกคนเนาะ คลื่นอาจจะแรงนิดนึง อันนี้น่าจะ โต้คลื่นได้แล้วนะครับผมว่านะดูดิ โหคลื่นอย่างแรงอ่ะ เห็นนะ คือช่วงโควิดมันไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวทะเลอยู่แล้วแหละนะครับช่วงนี้แต่ตอนนี้เขาคลายล็อกดาวน์แล้วมันมาเที่ยวได้แล้วนะครับตอนสภาพ มีมรสุมเนาะ ใครจะลงไปเล่นก็ลงนะครับผมไม่ลงทุกคนเนี่ย ดูดิ ลมยังแรงนะครับ คือจะไปหาซื้ออาหารทะเลแต่ว่า มัวแต่ลีลานะครับ ก็เลยเรียบร้อย ดูขึ้นนะเพื่อนๆ ขึ้นแรงนะ ขยะลอยมาเต็มเลยนะครับ คลื่นมันแรงด้วยแหละนะครับ อ่ะเสร็จนะครับ พอเป็นพิธีเนาะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่านะครับทุกคน หิว โอ้โหหิวนะครับ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาไลฟ์สด
ไว้ทำไมอ่ะ
อยากไลฟ์เฉย
มีคนเหรอ
ไม่มีคนตั้งก็คนไง
ทรงผมเราไม่ได้ทรงละ เสียทรงเลยแหละ
ไม่มีคนเข้ามาดู
ค่อนข้างโล่งนะครับโล่ง
มาแล้วหนึ่งคน สวัสดีหนึ่งคนดู
อันนี้เขาไม่ได้เก็บออกนะ กลางวันก็น่าจะ มีคนเยอะกว่านี้แหละนะครับมันกลางคืนเนาะ มาทะเลมากลางคืนนะไม่รู้จะเก็บวิวอะไรนะตอนนี้
สองคนดูแล้ว หนาวอ่ะอยากหนาวอ่ะ
ฮะ กลับได้ปะ เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินก่อนเนาะ
กินที่ไหน
เนี่ย
ไปกินที่อื่น
ตรงนั้นมันมีอะไรเจ๊ติ๋มเย็นตาโฟกินไหม
กินเลย
หรือจะไม่กินไปกินที่อื่นก็ได้ไหม เอาครับ เฉียดเฉียดเนาะ เฉียดเฉียดพอได้เห็นทะเล <laughs> เฉียดนะทุกคน ไป ได้เวลากลับแล้วครับผมก็เฉียดมาเล่นเฉยๆนะครับทุกคนนะ ก็มันไม่มีอะไรหรอกนะครับตอนเนี้ยนะครับแต่ว่า คือเดี๋ยวมันเข้าภาวะปกติ
ถ่ายตรงเนี้ย
คนก็จะเยอะแหละ เนาะ
เอ๊ะตอนที่ถ่ายตรงเนี้ย มันมองไม่เห็นเขาเอาใหม่ดิ
ทำไม เอา เก็บจังเลยเซลฟี่เซลฟี่เนี่ย เอา กล้องอะไรวะ ทำไมมันเบลอวะ มันเบลออะ
มือไม่นิ่งอะดิ
โทรศัพท์ราคาแพงเฉยๆ ไปกลับบ้าน หาอะไรกินอร่อยอร่อยครับผม กินอะไรอร่อยอร่อยตรงไหน
เลี่ยงอ่ะ
เลี่ยงเมืองนะครับไป ผ่านมา100 กว่าล้าน ในที่สุดก็มาจบอยู่ที่พนัสนะครับ ถ้าเลย3 ล้านนี้ ต้องใส่ต้องไปกินมาม่า
มันไม่ต้มให้กินนะเหนื่อย
ใช่ไหมเหนื่อยด้วย ได้ลูกชิ้นห้างพิงนะครับแล้วก็ ยำแซ่บ3 รส ใช่ไหมยำแซ่บ3 รสนะครับ <laughs> ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยน้ำตกนะครับผม
แล้วก็ปลูกบ้านหลัง
โอ้มาแล้วท่านผู้ชม
หลังใหม่
นี่ โอ้โหอย่างเยอะจะกินหมดไหมเนี่ย ห้ามแอบกินด้วย
อืมขอกินหน่อยนึง
ไม่ได้ ไม่ให้กิน
เองรู้ได้ไงว่าเขาจะกิน
เขารู้
รู้ได้ไง
เองชอบมาแอบเขากินแน่แม่แม่เนี่ยเรียกอ่ะ
อ่าหน่อยเดียว
แต่ตัวเองสั่งยำนะท่านผู้ชม เราชอบมา เนี่ย กินดูก่อน ปรุงเยอะๆใส่พริกเยอะๆมันจะได้กินของเราไม่ได้นะครับ เราก็ใส่เยอะๆไงเพราะว่า เขากินเผ็ดไม่ได้นะครับเราก็ต้อง แบบนี้ เอาเผ็ดเว้นนำหน้าไว้ก่อนเลย กันคนบางคนแอบกินนะครับ ใช้ได้เลยรสชาติใช้ได้ รสชาติใช้ได้ แต่ไอ มันเผ็ดเยอะไปหน่อย นะ ใส่พริกเยอะจัด
มันคงคิดว่าได้อย่างใจละคราวเนี้ย
เดี๋ยวตัวเองก็กินไม่ได้นะครับใส่พริกเยอะจัด
ถอดออกทีราคากันถูกแล้ว หมดตัวเชื่อแม่
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะ ไปยันบางแสน ก็มาจบที่ก๋วยเตี๋ยว ริมทางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวทีนี้พอยำเข้ามาเราก็จะไปกินยำเขานะเพราะว่าเรากินหมดแล้วไง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับผม พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะมี งานวิ่งหรือเปล่านะ ก็รอติดตามคลิป รถบรรทุกนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่รถบรรทุกนะ วันนี้คลิปเลอะเทอะ เลอะเทอะมากนะครับ ว่ากึ่งเที่ยวกึ่งไปซื้อของด้วยหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ
มึงมานั่งทำต่อด้วย เอ้าแล้วกูจะไปไหนคะ ต้องบอกมึงด้วยเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม